สวัสดีค่ะแม่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีเป็นคักเนาะ เซย ได้ของเล่นใหม่บ่สอนไผหรือวะโอ้ยสวัสดีบ่นั่น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ได้ของเล่นใหม่บ่สอนไผหรือวะสวัสดีค่ะ โอ้ย ของของเล่นบ่คือผู้หญิงเด้อพี่น้องเอ้ย เล่นแบบผู้ชาย โอ้ยพอใจร้องเพลงแงวๆ สวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีค่ะโอ้ย สวัสดีค่ะ ส่งผม <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย ในของเล่นแล้วว่าสอนหยังเลยวะ เกียกลงไปสุดกับของเล่นมึงบ่เข้ากันเลยวะ อย่างน่ะตุ๊กแก ตุ๊กแก แจ้แจ้บ่นั่นแจ้บ่ ไปใส่บ่นี่ ไปใส่ ไปใส่ โอ้ยเนาะ
หยังน่ะหึ เฮ้ย ไอ้อีหลาได้หยัง
พี่ของเล่นเพิ่น แต่ของเล่นมาใหม่
อืม เอาพอมากันน่ะเป็นอะไร หึ เป็นอะไร
เอ้า
อ่าต้อง
โอ้ยตอนใหญ่ไรพอ
นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วบ่
บัว
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
แจ้ได้นั่นแจ้ได้นั่น
โอ้ มันบ่มีล้อเด้ล่ะมีล้ออืม
รอข้างล่างรอข้างล่าง สวัสดีนะคะสวัสดียามค่ำยามบ่ายยามค่ำค่ำแล้วเอ็ดนั่นกินแรงแล้ว วันนี้จะลาบเทา
ไปอะไรบ่
สองหัวพ่อมา โอ้ย สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสง ช่วงบ่ายบ่ได้ไล่นะคะวันนี้เพราะว่าฝ้าว ฝ้าวไปส่งของ ส่งที่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นในเป็นน้ำจิ้มหมอน ยี่สิบกว่าโลยี่สิบยี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบอะไรวะ ยี่สิบหกโลหกขีดกว่าเกือบยี่สิบเจ็ด ค่าส่งสะไอ้สองร้อยเจ็ดสิบบวกค่าลังอีกสามร้อยกว่า โอ้ เกิดขึ้นยังนี่มีอยู่เด้ เอาคือเปียก ผู้ใดเปียกนี่
เนี่ย
นี่
โอ้ยข่อยมันอาบน้ำมันดีเนี่ยมันซื้อเดี๋ยว
เปียกสิคะ ลาบเท่าเด้อ เท่าไหมย่างเย็น ลาบเท่าแซ่บๆอาวิลล่า หอยดองค่ะหอยดอง ใส่ผักแพรวหอมหอม
ยุ่งเด้อเฒ่าเด้อยุ่งหลายเด้อ
อ่ะสวัสดีหรือยังสวัสดีแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยลูกพ่อแม่สั่งสอนอยู่แต่เบา มันจะตกเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าจะสิจะอยู่ซื่อๆเด้อ มึนเถอะเด้อเจ้า หัวรอเขาอีกต่างหาก อ่านคอมเมนต์ก่อนนะจ๊ะ วิลล่าว่าสัน <laughs> ค่ะ ครับผม สวัสดีครับยายกับวิลล่าสวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไล่ตอนใน บ่ได้ไล่ตอนแพ็คของเพราะว่าเฝ้า ไปเจรจาเรื่องป้ายอยู่ป้ายรีสอร์ทเฮามันบ่แจ้งก็เลยสิเวทใหม่
วิลล่าวิลล่า
เอา
มาแม่มาแม่
เอาเขาเอาน้ำมาส่งไก่ในเด้อ <laughs> ผู้ใดสิเอ้าวิลล่ายัง ผู้ใดสิไปส่งเจ้าละโควิดเขาย่านเขาแกไปโรงพยาบาลมาละโควิด ติดหลายคัก โอ้ยเอาเอาเอา ตรวจ เอ ที เค ละบ่น้องไก่ ตรวจ เอ ที เค ละรายงานมาเด้อ <laughs> จะเอาเขาไปส่งดอก จะลาบเท่านะ จะลาบเท่าเด้อบุนี่ กับหอยดอง ใส่ขิงแซ่บๆ
เอาไว้เด็กแล้วก็กระโดด
เอาสวัสดีค่ะเนี่ยแม่ล่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย ไม่หยัง ติ้ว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  กลัวไปก็ยันมันเหยียบ โอ้ยหมอกระปดถูกไหมนี่
อืม ทำแล้วก็
ว่าเป็นอันนี้ท่านแล้วข้ามหมอก่อนละ
นี่ก็ประตู อืม
อย่าเลย โอ้ยเนาะ อย่าคิดว่าสิได้อยู่ดีเด้อ มึนคักไปเด้อ
ตอนนี้พอแล้วเนาะ
นั่น นั่นนั่น
อ่ะ เอาหน้าใส่เลย
ขาอ่อนนี่บ่
ผมมีแล้วเขาว่าเป็นผู้ใด นี่มีมีบักเขียบักแข้งผักหอม เรียบร้อยใส่น้ำกันเลย
โอ้ข้อยก็บ่เห็นหุงอัน อาแฮมไปไสครับบ่เห็นหน้ากันแต่มื้อเช้านี่
แล้วตาที่ว่าเขา
ขอบคุณลูกกุหลาบสามดอกสีชมพูนะคะ วันนี้คิดถึงคนสวยเด้อว่าซั่นขอบคุณค่ะ บ่ได้ไล่ช่วงไอ้ช่วงไอ้แพ็คของ เพราะว่าไอ้เฮาแพ็คน้ำจิ้มมันน่ะใส่แกลลอนใหญ่ไหม ใส่แกลลอนใหญ่มันก็เลยหนัก แม่ไก่ สบายดีอยู่บ่ครับ แม่ไก่สงสัยโควิดว่าซั่นก็เลยบ่เข้าหมู่เข้าพวก กักตัวซะก่อนว่าซั่น บ่รู้ว่าเพิ่นตรวจ เอ ที เค บ่หรือจั่งใด ยายซ่า โอ้ข้อยบ่เห็น
เอาไปตาก็ออกไปหาโยนดิ
ใส่แว่นตาก่อนเด้อ จิ้วโอ้โหแจ่มเลย ยายซ่าบ่สบายบ่ครับเสียงแปลกๆครับยายซ่าไปฉีดวัคซีนเข็มสามมาไข้ค่ะไข้ไข้สี่มื้อห้ามื้อแล้ว อยู่ที่รีสอร์ทสิครับยายแมนค่ะแมน โควิดโควิดเป็นเหตุกักตัววนไปจ้า <laughs> ไปเที่ยวภูเก็ตมา อืม บ้านผมก็หลายครับแม่ไก่ว่าซั่น <laughs> วิลล่ามาแล้วพัวไปพุ่นแล้ว เสร็จละ โอ้ยตาลาย มื้อนี้บ่ได้ไล่ช่วงบ่ายก็เลยไล่ยามค่ำเด้อ เปิดไฟแล้วบ่พอ
เออว่า
คือเป็นมืดๆแกน่ะ
ฮะ
แกนั่นคือเป็นมืดๆค่ะ
ผมว่าจะเปิดระวัง
เดี๋ยวเฮาย่างไปชมรีสอร์ทยามมื้อแลงก่อนเนาะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไปนำเด้อ เดี๋ยวไปเปิดให้ก่อนเด้อเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ รีสอร์ทยามมื้อแลงพร้อม แนมหลานเด้อไปอยู่บ่ไปนำอยู่บ่ ไปนำบ่ จะไปนำอยู่บ่ ฮะ ปะปะ ไปเบิ่งรีสอร์ทปะ ไป ไปด้วยกันนะคะไปด้วยกัน ไปย่างก่อนพุ่น พุ่นนำทีมดีๆเด้นางงามนี่ บ่ได้ไปเยี่ยมหลานชายบ่คะยาย บ่ได้ไปค่ะบ่ได้ไปไปย่างย่างย่าง พุ่นคันแขกมาแล้วสิแล่นก่อนเด้นางวิลลา เราบ่ย่านไผเด้นี่ มาเปิดพี่มาเปิดห้องพี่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  เปิดห้องนี่ ว่าจะไปอยู่ประมาณในวันที่หนึ่งที่สองที่สองที่สามพุ่นล่ะว่าจะไปอยู่ อ่ะพี่ก่อนเปิดไฟพี่เปิดไฟพี่ เปิดไฟห้องนี้ก่อน อย่าแล่นมันสิล้ม เปิดไฟนี่บ่ เปิดนี่นะ อ่า เปิดละไปพี่พี่พี่มาพี่มาพี่ มาไปยานแจมา ยานแจมาเร็วมาเร็ว กำลังจะมืดนะคะบ้านนอกเข้ากำลังจะมืด สบายดียายซ่าสบายดีค่ะสบายดีโอ้บบ่ดีบันไดฉีดยาเข็มสามมาไข่นะคะไข่ ไข่อยู่สามสี่ขึ้นละ กินยาไป เสียงก็บ่ปกติบันได ไปวิลล่าไปห้องไหนไปนี่ ไปห้องไหนพายาไปเร็ว อันนี้บรรยากาศยามยามมื้อแลงเด้อรีสอร์ท ลูกค้าสิมาช่วงดึกซะส่วนมาก เอาอย่าแล่นสิล้ม พ่อใหญ่เมายังว่าซั่นพ่อใหญ่บ่ได้เมาค่ะบ่ได้เมา เพิ่นกินมื้อละเป๊ก คันเมาก็แปลว่าลดลง พอแล้วพอแล้วพอแล้วเซาเปิดแล้วเปิดส่ำนั้นก็พอ เปิดส่ำนั้นก็พอ แม่ไก่สู้ๆเด้อซั่น <laughs> รักษาสุขภาพนะครับทุกท่านโควิดยังหนักครับว่าซั่น พยายามค่ะพยายาม ผู้ใดรอด ผู้ใดบ่รอดก็แก้เข้าโรงพยาบาล ไอ้บ้านนอกเฮายังอันนั้นอยู่ บ้านนอกเฮานี่ยังไอ้ ยังมีเตียงอยู่นะคะยังมีเตียงอยู่ ไปคันรู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่าเป็นเนี่ยเขาจะแก้ไปโรงพยาบาลโลด บ่ได้อันนั้นคือออกข่าวปานใด ไปซ้าย พอแล้วพอแล้วเปิดสามห้องก็พอเพราะให้มันบ่มืดแฮง ใช้ของเล่นนี่ ใช้ของเล่นนั่น เอาไปทิ่มใส่ อุ้ย อุ้ย เอาหัวใจระบาดเดี๋ยวใส่แว่นก็เริ่มเบนหุง มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะสาวน้อยวิลล่าและยายซ่า สบายดีค่ะสบายดีบ่ดีปานใดไข้สิหรอก โควิดโควิด เอ้ยบ่แม่นโควิดฉีดยาเข็มสาม ฉีดยาเข็มสามมาไข้ แล้วมึนเถอะเด้ ไปละมาเด้อมาเด้อ ค่าไฟรีสอร์ทเดือนละกี่บาทคะยายซ่า เดี๋ยวนี้ถ้าบ่แม่นหน้าร้อนนะ สิอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่า สี่พัน นะคะอันนี้เป็นไฟ เป็นไฟหม้อเซาเด้อบ่แม่นหม้อของหลวง มันเป็นเซามันก็เลยสิแพงกว่าหลวงปกติอีกสองเท่า เพราะว่าหลักไฟมันยังบ่ทันมาฮอดเป็นหม้อเซา แต่ว่าคันหน้าไอ้คันหน้าร้อนเนี่ยมันจะใช้แอร์ใช้น้ำหลายนี่ก็สิอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ แปดพัน เพราะห้องเฮามัน มันหกห้องเจ็ดมีเจ็ดห้องมันบ่หลายปานใด มันบ่หลายห้องปานใดนะ อย่าไปเหยียบขี้ตมค่ะอย่าไปเหยียบขี้ตมค่ะโอ้ยเนาะ น้องบิลล่าน่ารักนะว่าซั่นมึนคัก มึนคักคัก เกือบบ่ใส่บาทที่นี่ บิลล่าเป็ดตาซอยงานดีคักเนาะยายว่าซั่น <laughs> ถ้ามีแขกมาบ่ว่าจะเป็นกลางเว้นกลางคืนได้เราแล่นก่อนหมู่เด้น่ะ ใช้ของเล่นน่ะเฮียแล้วบ่ ฮะ ของเล่นอยู่ไสแจ้เด้ ใช้แจ้น่ะ ลูกเสลาเลิกกับน้องตาลแล้วบ่ครับว่าซั่น เขายังอยู่นำกันอยู่เด้อค่ะเด้ออยู่นำกันอยู่ ยังอยู่ด้วยกันอยู่เด้อ วิลล่า ใช้ของเล่นนั่น เอาแหละ ไอ้พวกกู ย่างไปย่างมาแล้วก็ไปลกพักแล้วบัดนี้ กูก็ตาไล่แล้ว เอา เอา ปะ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  ปะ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  ปะปะปะ ปะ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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวแลงกับหยังยายกินข้าวแลงกับหยังจ้ากำลังก็จะลาบเท่านะคะกำลังว่าจะลาบเท่า น้องแฮมไปใส่ไม่เห็นลงคลิปอยู่เห็นผ่านอยู่น้ำมันนี่แหละค่ะ ยายซ่ากับหยากก็ไม่ได้ลงเหือน ตื่นขึ้นมาก็ต้องซักผ้าเอ็ดทำความสะอาดรีสอร์ท บ่มีเวลาเขาจะไปถ่ายคลิปซะได้ บอกแล้วฟ้าไปหาเลขแต่ เด้องวดนี่ยาย เพิ่นไปรับจ้างขุดมันนู่นจะไปว่าแล้วรถก็บ่มี พากันขี่ยันลาไปวะ ปะปะปะ ไปปะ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  ปะปะปะ ปะปะ ไปเมื่อปะไปเมื่อ เมื่อหายายเต่าปะ หาปูปะ ปูปูหาปูปะหาปูปะเอิ้นปูได้แล้วปูปูปูเอิ้นปูนะปูปูสิไปไสจะออกไปหนทางบ่นั่นนิสัยเพิ่นไปยังไปคนเคยย่างออกหนทางรถสิเหยียบหัวมึงเด้อ <laughs> ฮะยังเอาคือมืดแท้อยู่นี่ปูบ่เปิดไฟบ่ฮะปูบ่เปิดไฟบ่วะฮะอิหยังอิหยังวะฮะอิหยังวะอิหยังวะเลียนไม่ขนาด <laughs> ไปไปไป <laughs> หยุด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 ไปไปไปบ่ไปบ่ไปบ่ไปย่านแจะบ่ถือเอาถือเอาไปบ่ไปรถมารถมาเหยียบ <laughs> โอ้กูตาลายไปไปกูย่านพี่หรอกย่านแจะบ่ไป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 เถือเถือแล้วบ่ไปถือเอาถือเอาว้ายโอ้ยหนอกูละตาไล่เอาเอาไปไปไปเอาอีกแล้วโอ้รถที่เหยียบโอ้ยมึนคัก <laughs> รถใหญ่มากเลยเห็นว่านั่นน่ะรถใหญ่มากมันสิเหยียบนั่นเห็นว่ารถใหญ่มาแล้วน่ะไปไปเข้าห้องเข้าเฮือนเข้าเฮือนแล่นแล่นแล่นเร็วแล่นไปไปอย่าออกมารถสิเหยียบ <laughs> รถมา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 ให้รถไกลไปซะก่อนไปไปโอ้เพิ่นนี่แหม่ ฮอดไสละบาดที่นี่ ยายซ่าพ่อน้องวิลล่าไปไสจ้า ไปเบิ่งงานอยู่เทิงเขานะคะไปเบิ่งงานอยู่เทิงเขาพุ่น ไปแต่เมื่อวานนี่มา มาเอาผ้าห่มมาเอาเสื้อผ้ากลับไปใหม่อีกแล้ว แปดเก้าเจ็ดเจ็ดโอ้มักอยู่เจ็ดเจ็ด ยายก็สวยหลานก็น่ารักดูให้ดีๆนะยายคิดถึงนะจ๊ะว่าซั่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรูปหัวใจรูปอย่างนี้ปรบมือต้อมจ้า ต้อมกทม ไฟดูดตายคอเลาะบ้านนี่ ออกมา ระวังงูเด้อวิลล่า <laughs> มึนอะเปะมึนอะมึนคัก ออกมาออกมา วิลล่าคนสวยมาแล้ว ดื้อสุดยอดค่ะดื้อ บ่ต้องขึ้นไปลงมาลงมาลงมา ไปไปไป กูก็ตาลายพวกกู โอ้ ไปไป ไปหาปูเด้อหาปูเด้อไป หาปูนะ ไปไปไป บ่ไปบ่ไป โอ้โหไป มึงจะไปหยอกกูอยู่นี่บ่ อย่าไป ไปโอ้ยเนาะ ไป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  โอ้ย ว่าเขาบ้านบ้านนี่ สอด มา โอ้ยเมื่อย ผู้แลนบ่หมดผู้นายยืนเฝ้าเมื่อย เอาอีกกับเขาวก็เอ็นน้ำกิน ปะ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  ปะปะ ปะ ปะปะปะ ปะปะปะมามามา มาเด้อมาเด้อไปก็เด้อ ไปก็เด้อไปก็เด้อโอ้ยย่าน ย่านแจ้โอ้ย เอาไปเตาเหี่ยวใจ เหี่ยบ่ เอามาเล่นพี่เอามาเล่นพี่เอามาเล่นพี่เด้อมาเล่นพี่มาเล่นพี่เด้อ มาเล่นพี่มาเล่นพี่ พี่วิลล่า ไปเก็บของเล่นเพิ่นมาเลย เอามาเล่นพี่เอามาเล่นพี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลงเออ อิหยังนั่น รถ บ่เล่นของผู้หญิงนะคะหลานพ่อใหญ่เต่า เล่นแต่ของผู้ชาย มึงอย่าไปงัดเอาได้แตกได้นั่นหักได้นั่น ร้องเพลงพร้อม <laughs> ไปใส่ ไปใส่ เปิดประตูเองก็เป็นแล้ว เขาไปยัง ออกมา ออกมาเด้อออกมาเด้อปูอาบน้ำ ไปเฝ้าปูอาบน้ำแล้วไปเฝ้าปูอาบน้ำแล้ว อ่านต่อละหอดใจแล้วบัดนี้ จะเป็นตาเฮา มาเด้อมาเด้อ ไปละอาจารย์เราไปหาปูไปเฝ้าปูอาบน้ำแล้ว อันนี้เป็นรูปยังรูปคนสองคนบ่ สวัสดีมีความสุขจ้ายายซ่าสวัสดีค่ะ แม่น้องไอด้ามารวย สบายดีสบายดี ก็มีไข้เล็กน้อยแล้วไปฉีดวัคซีนเข็มสามมา เดี๋ยวนี้เสียงกันยังว่าปกติอยู่ได้ยักมือแล้ววะสิตะวันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ สามมื้อนี่บ่ โอ้อาทิตย์ต่อมื้อนี่เนาะ สี่มื้อนี่สี่มื้อนี่ คือกันคักปู กับปูเตาเสร็จ ไปอาบน้ำ ออกมาแม่เปิดปิดประตูไว้ยุ่งเขา ปิดประตูไว้ โอ้ย เว้ายากเว้าเย็นเนาะ จะทุ่มจะย่ำเลย อาจจะทุ่มหนึ่งเลยตัวนี้ มาเด้อมาเด้อ แสงไฟสะท้อนบ่ มาเถิดมาเถิดยุ่งสิเขาปิดประตูนะ ไอ้ได้ยังมาบัดนี้ การ์ตูนโดเรมอน <laughs> อยากได้โดเรมอนไปหาซื้อให้บ่ได้ แน่ บอกว่าปิดประตูไว้แห้งเปิดกว้างโอ้น่ะ นั่น แจ้หรือใส่ดิ เอาแจ้นี่แล้ว แจ้แจ้แจ้ นี่นี่มันมีไฟด้วยนี่ นั่น มันมีไฟด้วยนี่เห็นบ่ นั่น <laughs> นั่น จอแจ้จอแจ้ เอาเล่น <laughs> ที่มันโดเรมอนละวัน หึไปใส่ ไปใส่วะ โอ้ย บ่เว้านำเฮาเลยว่ะ กินข้าว ก่อนเด้อยายว่าซั่น <laughs> ตามสบายก็ตามสบายยายซ่าก็สิพักไปเฮ็ดแนวกินคือกัน เดี๋ยวยายซ่าสิไปลาบเทา เป็นกินข้าวแลงก่อน จักหน่อยก็ไปคือกัน วิลล่าน้อย กินข้าวยัง วิลล่าบ่กินข้าวเครื่องปีแล้วค่ะว้าว มันก็หมุนมาแล้วนะสัว บังดูเอาสิ้นส่วนออกแล้ว มันเล่นหยังมันก็บ่ได้โดนเด้เดี๋ยวนี้ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ นั่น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  อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ เบิ่งเบิ่ง มันดึงอันนี้ออกไฟตายเลย หันมาแล้ว
มาหาไปให้ไปกินปะ
มาเอามาเอาโอ้ยประสาทกูขึ้นแท้ๆให้กูเอาหลานเพราะเครื่องชั่วโมงนี่
อืม
เออ
มันเอาอยู่บดเบอร์คือบ่
เจียไม่ไปใส่ยายเจียไม่ขึ้นเขาไปดูงานนะคะ เดี๋ยวซับนี้ก็ได้ยายซาไปรับเท่าปันกินแรงก่อนเอาพญาเตารับหน้าที่เอาหลานต่อไป กันเอากันวนคากัน <laughs> เอาบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ไม่เอาให้แต่ลูกกูด้วยแหละมึงนี่ลูกกูได้